สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับกินกับ Toze ครับ ก็เวเฟอร์ล็อกเกอร์นะครับผมรสชีสนะครับ มาด้านนี้เนาะแอนแอนแอน กินเลยดีกว่าครับ นี่ นี่ครับเวเฟอร์ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ รสจะเค็มๆมันๆนะครับ อร่อยดีครับ ไม่เลี่ยนเกินไป มาแปลกดีเวเฟอร์รสชีส ต้องเวเฟอร์ล็อกเกอร์จากอิตาลีครับผม ไม่ต้องไปซื้อในอิตาลีครับ เพราะเขามาถึงเมืองไทยแล้ว หาซื้อกันได้ตาม ร้านค้าชั้นนำแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ